แบบสบาย
ไปครับลุยครับ
มีคนโดด ข้างหน้า เขาลงก่อน
ทำไมเขาลงก่อนนะ
อ๋อไปพี่หนูไหวหนูไหว <laughs> คนเดียวเหรอ
ตรงนี้ก็มีซี่นะ ตรงนี้มีซี่นะ
เอ้ย solo squad solo squad
ทั้งทั้งที่ก็โดดพร้อมกันทำไมเขาติดก่อนเยอะเลย
พี่เก็บปืนเลย
เฮ้ยผมผมที่ปืนดีแล้ว อืม
เกาะแตก ท่านแน่ อ้าวไม่ได้โซโล่เขา squad ด้วยว่ะ มันน็อกอ่ะ
เอ๊ะ น่ากลัว
มันน่าจะ
น่ากลัวนะ
ที่เดียวกับสกีเปล่า
ขู่ขู่เออแกบีโอเค
แยกมาเปล่า
น่าจะใช่น่าจะใช่ พี่ตีนำเลยเดี๋ยวฮอตาม สกีเท้าอ่ะพี่ <laughs> เพื่อเพื่อมันยังอยู่
ทำงานมันมีรถพอล่วงเลยสกีเท้ามา
บินเช็ค
เฮ้ยมีมีมีตรงผม
ล่างล่างใช่ไหม
มีมี
ข้างล่าง
ข้างล่างอ่ะคนขับรถอยู่
แล้วมีคนเดินพื้นป่ะ พี่ตีหนูมาหา ออกนอก <laughs> ไล่ฆ่าผู้เหลือรอสกีเท้า <laughs>
เพื่อนเพื่อนมันหายไปไหนกัน
รถรถรถสะพานสะพาน
โอ้โห ชนเลยพี่ <laughs> กระเด็น ถึงก็ลง <laughs> ขับไม่มีเสียง
<laughs>
เหมือนมีเสียงปืน
อ้าว
อ้าว
อยู่ข้างบนป่ะ
เดี๋ยวเปิดบอลนะพี่โอเคดูดูก่อนก็ได้
โอเค
โอเค
ติดติดแล้ว โหลดตอนนี้วะ
ไปสโนว์บอร์ดมีมีจริงมีจริงมันสโนว์บอร์ดไปไปล่างพี่
เฮ้ยสโนว์มา อ๋อเป็นสีม่วงฮะ
เอ้ยอยู่กับผม น็อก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 หนึ่งตัว
ฮอมาฮอมา ข้างหลังข้างบน
ครับพี่อุ้ยเก็บผิด เฮ้ยตัวโดดใหม่ตัวโดดใหม่ตัวโดดใหม่ด้านบน
มันยิงกันอยู่ข้างบน
มันน่าจะมีเพื่อนมันนะระวัง
มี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 เพื่อนมีเพื่อน
กดขึ้นรถไม่ทัน
สโนว์บอร์ดมา
สองตัวครับวิ่งข้างใน
ครับพี่
น็อกหนึ่ง
ผมมาหา
อ๋อแยกล่างแยกล่าง
น็อกหนึ่งครับ
สวยสวยพี่
สวย
เกาะแตกน็อกอีกหนึ่ง
ตัวสโนว์บอร์ดหนีไปได้นะ
ครับพี่
เออไปไปกับผมคนเด็กบนเขาข้างหน้านู้นอ่ะ
ครับพี่ ได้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 
มันยิงกันอยู่อ่ะมัน
โหเยี่ยมกูด้วย
ผมชาร์จพี่
มันพอจะสโนว์หนีอ่ะ
อือฮึ
เนี่ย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 อ่ะ
โอเคโอเคโอเคสองตัว สวยอีกตัวหนึ่งอยู่นี่
เอาตัวขวา
มีตัวนี้มีตัวนี้มีตัวหนึ่งข้างล่างบินหนี
อีกตัว ตัวนี้
ไอ้น้อง <laughs> ปืนพี่มันรัว ปรึดหาย
จะไปไหน
จะไปไหน เดี๋ยวดูไปหากระสุนก่อน เอาแม็กม่วงไหมพี่
เออ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอเคโอเคข้างล่าง
เฮ้ยข้างหลังตัดตัดตัดข้างหลัง
โอเคโอเคโอเค
พี่ดินใจเย็นพี่ดินใจเย็น
มีตัวมีตัวมีตัว
โอ้สโนว์บอร์ดไปก่อน
นู่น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 อื้อหือ
พี่สโนว์บอร์ดตามเลย
สโนหนี
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งตั้งป้อม
สมองสมอง ขาขาสมอง
น้องอีกหนึ่ง เกือบตายเกือบตาย
เขาอยู่ข้างบนกันผมอยู่ข้างล่างกับพี่ดิน
ครับพี่ครับพี่
เออ ยังมีนะครับตัวสโนอ่ะ
โอเคโอเค รถมาเก็บแท็ก
โอ้โห
เฮ้ย
ยิงหน่อยยิงหน่อยเออ สวย
โอ้รถมันว้าบอะ
อืมผมไปดึงพี่ตี
โอเคหนูกลับก่อน รถแม่งว้ามันกดขึ้นไม่ได้
ครับ
รถมา
สวัสดีครับ
รถอยู่กับหนูนะ
มันอยู่ไกลว่ะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ <laughs> แม่งจะชุบโอ้ยโอ้ติดอีก
พี่ตีไปแล้ว
ตรงไหนอะ
เฮ้ยอัดไป
จะพังจะพังจะพัง
อัดแบบ
หนูไม่ให้มันชุบอยู่เหลือหนึ่งวิโอเคมันชุบไม่ได้ละ
The airdrop is coming.
น็อก อ๋อมันชุบได้
อ๋อไอโฟเค
มันชุบได้พี่
ไอโฟเคชุด
เพื่อนมันโดดไหนไม่รู้อ่ะมันชุบได้
อ่า ฝั่งนู้นกำลังข้ามน้ำมา
โอเค
<laughs>
น็อกหนึ่งพี่
เรียบร้อย
สวยพี่ ข้างหลังยิงอ่ะ ตัวดำๆไปไหนวะไม่เห็นเลย ยิงจนกระสุนหมด
หลังฝั่งนู้นฝั่งนู้น
กูอยู่ใต้หินก่อน
นู่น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  เออ ตรงนู้นอีกตัว
ระวังหลังนะพี่ตีระวังหลัง
เฮ้ยหมดตีอะมันเหลือตัวเดียวเหลือมันมันเหลือตัวเดียวไอ้ตีนี้ยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปเคลียร์หลังก่อนดีกว่า
อ่า
อุ้ยโอ้โหมันไม่ตาย
อัดโดนอัดโดน
มันมันเหลือตัวเดียวพี่ตรงเนี้ย ยิงหมดตีไปตีหนึ่ง อยู่หลังหินนี้
น็อกครับ
สวยอ้าว มันมีเพื่อนมันด้วยเหรอเพื่อนมันหนูไม่เห็นอะ เดี๋ยวหนูหากระสุนหน่อย นี่ไงกระสุนยาตายแล้ว
วงวง ต้องข้ามน้ำนะเราอะ
ครับพี่หนูมีสามร้อยนัดยิงได้ไป ฮ่าฮ่าฮ่าของเพียบเลยนะอุ้ยระเบิด อยู่บนบ้านปะ บนหลังคา อ่าไม่อยู่มันอยู่ในมันอยู่ในบ้านชั้นสองชั้นสอง น็อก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 โอเค ชุบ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 
ดึงดึงดึง
ฮ่าฮ่าฮ่าวงบีพี่เดี๋ยวเข้าวงไปไปไปเดี๋ยวขับรถไป โอเควงแถวเรา
เช็คฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยววิ่งข้ามมาอยู่
โอเคโอเคโอเค
เช็ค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 บ้านเช็คบ้าน
เช็คบ้านอุ้ยระเบิด
ใครปาระเบิดมา
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม อ่าน่าสะพานสะพานสะพานด้วยแฮกด้วยไอ้ตี้เดิมเลยตี้แฮกตี้แฮก อุ้ยระเบิด
อ๋ออยู่นี่
น็อกหนึ่งครับ
อืม
สวยพี่
อืม
มันต้องข้ามสะพานมาหนูดักให้ ผมมันชุบว่ะ น้องอีหนึ่ง หนูซ้ำ ซ้ำไปหนึ่งตัว
น็อกอีกหนึ่งครับ
สวยครับ อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว มันชุบแล้วมันหนีได้อะ เยี่ยกระสุนเออาร์หนูหมด <laughs> สวย อ่าเกาะแตก เอาไม่แตกด้วยว่ะ
โอ้โห
<laughs> วิ่งติ๊กแป๊กแบบมอบเลย <laughs> มอบแล้วอ่ะ
จะห้ามมายังไง
เจอมาสามร้อยนัดไปอ่ะ
เอาทองก็ไปเอาทองก็
เฮ้ยได้นะได้นะ บอลเอาทองเปล่า
ไม่ต้องเอาเสียเวลาไปหาค่าไปหาเกรดหาค่าคนเลย
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงมันมันมีเสียงปืนนิดๆอ่ะ บอดปะมีเสียงปืนนิดๆอยู่ในเมืองทอง เห็นแสงปืนมันขึ้นอยู่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีคนฟาร์มไป
ฮะมีคนฟาไปคือมันมีคนใช่ไหมพี่
ใช่
โอเค เมื่อกี้หนูเห็นเป็นในแผนที่มันมีแสงปืนนิดๆอ่ะ เห็นมันขึ้นอยู่อ่ะ
มีตีนมีตีนมีตีนเข่าซ้ายพี่ตี
อ๋อเขา
เนี่ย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 
โอเคโอเค
คุณดิ้น
เฮ้ยเฮีย น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งตกกระจาย เพื่อนมันอยู่ไหนวะ
เห็นตั้งโล่ใส่
อุ้ยอุ้ยบนเขาบนเขาเพื่อนอยู่บนเขานี้ครับ ก็แน่ยิงใหญ่เลยอะ เก็บของโชว์นี่ยิงไม่โดนหรอกเก็บของโชว์ <laughs> เขาที่มาก็สวยสวยสวยพี่เอตายใส่โดนพี่บัมโดน โดนบ้างโดนปะ
ไม่อยู่ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยข้างล่างด้วย พี่ยิงไอ้ตัวบนก่อนผมยิงตัวล่างให้
นี่ยิงแล้วตัวบนยิงแล้ว
ตัวล่างยิงแล้ว
โอเคโอเคสวยสวยสวย
เอาโหลดใกล้นี่แล้ววะ
แต่หนูก็จะไม่แปะไอ้ skin นะหนูแบบจะวิ่งมาให้พี่เกี่ยวอะ <laughs> หนูจะไม่แปะ skin เลยอะ เป็นปืนเดียวที่ผมไม่แปะ skin นะพี่โคตรเท่อะ
ยิงยิงกันอยู่นะครับ
โอเคพี่ได้ยินเสียงอยู่
แถวอัปเกรดอะ
โอเค โหมอไซค์ อืม
ไม่ต้องเลยพี่ไม่เป็นไร
อีกประมาณสิบนาที
ใช่ใช่
อีกประมาณสิบนาทีถึงครับ
<laughs> พี่มาติดขาตั้งพี่โอ้ยโอ้ยพี่เจ็บเท้า
เดี๋ยวก็ติด
ติดขาตั้งพี่สวยสวยสวย
เฮ้ยออกมา
ฮอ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 
โอ้ยสองลำ
อุ้ย
โอ้ฮอชน
โดนอะไรนะพี่
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เอาเรียบร้อยแตกสอง
สวยสวยสวยแต่สองข้างบน ไปติดตามมาแต่สองข้างบน
รถมามีรถมามีรถมารถผี
น็อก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 
รถปีออกซ้ายไป
น็อกน็อกน็อกกูซองน็อก เปิดก่อน
อ่ามีไอ้
โอ้ยระเบิด
อุ้ย
บนเขาบนเขา Reload แป๊บไอ้หนุ่ม ผมมาแล้วพี่
อุ้ยเอ็นเอ็นตายเนาะ
น็อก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  ยังน็อกอยู่มันคนละตี้นะเนี่ยไม่ใช่ตี้นั้นอะ
เนาะ
สวยพี่มันอีตี้หนึ่ง เดี๋ยวหากระสุนแป๊บ กระสุน เอ อาร์ หมดเยอะ
นี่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 อยู่หลังนี้อยู่หลังหินนี้
ครับพี่ โอเคโอเคโอเค รถมา
รถมาข้างหลัง เก็บแท็ก
โอเก็บแท็กเพื่อน
จะแตกจะแตก
สวย
โดด
ตาตาตามาตีมาตีมาตี ไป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 เฮ้ยรถมาอีก
มีรถมาอีกคัน
น่าจะเก็บแท็กไอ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 แท็กหนูอะไอข้างเขาอะ โอเคมันเก็บแท็กข้างเขาจริงด้วยไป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  สวย
แตกแตกแตก
แตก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  แตก เก็บแท็กข้างเขา อุ้ยอ๋อเสียงปืนไอ reload ตกใจว่าเสียงอะไรระเบิด มีเปล่า
มีมีข้างหลังมีข้างหลังมี
โอเคพี่ น่ากำลังวิ่งมาเลย
หลังรถตู้ขาว
ฮันเน่
อยู่หลังรถอยู่หลังรถออกแล้ว
โอเคน็อกจะหนูไปเอากระสุนนะ กระสุนเออาร์ผมหมดแล้ว
โหลดอีโต้ครับ
เกมกระตุก
มันเอารถถังเล็งไอ้นี่อยู่โหลดอ่ะ
ครับพี่
มันเอารถถังเล็งโหลดอยู่นะ
โอ้โหแล้ว airdrop อะไรอยู่ตรงนั้นพร้อมเลยวะน่ะ
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้ว
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน
เยอะหรือเปล่าเยอะหรือเปล่า อ๋อขับรถไปพี่ตามรถเลยหนูจะยิงหนูจะยิง เอ้ยโดนดิโดนโดนนิดนึงโดนนิดนึง ตามเลยพี่สองคันแล้วตาคันนู้น เอ้ยมันลงเหรอ มันลงพี่มันลง ลงไปไหนมาวะ พี่กลับไปมันอยู่นอกวงพี่หรือจะเอาตัวไหนก่อนเอาตรงนั้นก่อนได้ โห
อุ้ย
เฮ้ยมันจะเผามันจะเผา มันจุกอะมันจุกอะ
โอ้
พี่บอลพี่บอลข้างหลังข้างล่าง
ครับ
เฮีย เยี่ยมเลย
โอ้โหโดนพวกเดียวกันเองแล้ว
น็อกหนึ่ง
เดี๋ยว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 
คัดไฟมาคัดไฟมา
สองหนึ่งหมดเวลา
อ่าพี่ดิน
โอ้ยโทษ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 
ไปเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน อุ้ยใครยิงวะน่ะ
มันอย่างยิ่งอ่ะ
โดดใหม่
โทษเลยครับคุณดินอย่างแจมเลย
ทีสาม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอ้ยลาดไอ้เหี้ย รออยู่รออยู่รออยู่
ทีสามมีนะโดดลงมาใหม่
ครับพี่ครับพี่ที่สามมี ชาร์จก็บอกชาร์จก็บอก
ไปไปไป ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยนอนอยู่อะ น็อกน็อกน็อกมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆกันตรงพี่ออนแอร์ตายเอาหนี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  นี่นี่อยู่หินนี้ไม่อยู่หินนี้อยู่หินนี้
โอ้ย
น็อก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  มีคนยิงอีกด้านล่างหินด้านล่างหิน ไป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 ขึ้นรถมาชาร์จอ้าว นั่นแหละขวาขวาขวาตีตรงนั้น สวยสวยหมดตี้หมดตี้แล้วก็ ที่สามที่สาม ที่สามโดดใหม่ตัวเดียว
มันอยู่ไหนเอ่ย
มีแถบ ระวังแถบนะมันมีเอ้ย airdrop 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 โอ้ไม่ตายแต่มัน
อ้าว
แต่มันน็อกแล้ว <laughs> มันเลยปาปั๊มปืนพี่
อ้าว
มันจะยิงผม <laughs> มันจะยิงผมอ่า <laughs>
ดูสกอร์ครับดูสกอร์ครับ
มันยิงผม